ออสเตรเลียเป็นบ้านของกิ้งก่ามอนิเตอร์เกือบทุกสายพันธุ์ แต่สำหรับสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ ก็มีพื้นที่อยู่ไกลเกินขอบเขต สัตว์หลายชนิดมีการปรับตัว เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่เลวร้ายที่สุด แม้แต่นักล่าที่เรากำลังจะพูดถึง มันถูกรายล้อมไปด้วยทะเลทรายที่ไม่เป็นมิตร โดยมีทั้งฤดูร้อนที่ร้อนจัด และฤดูหนาวที่หนาวเย็นอย่างมาก ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและมีพิษนับร้อยชนิด แม้แต่สัตว์ตัวใหญ่ที่สุดก็ไม่สามารถแข่งขันกับราชาแห่งทะเลทรายที่แท้จริงได้เช่นกันสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและสร้างความหวาดกลัวให้แก่เพื่อนบ้าน พบกับชีวิตของกิ้งก่ามอนิเตอร์ทะเลทรายกันค่ะ กิ้งก่ามอนิเตอร์สีเทาหรือกิ้งก่าทะเลทราย เป็นกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนอันกว้างใหญ่ในถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน ทอดยาวไปตามแอฟริกาเหนือ ผ่านคาบสมุทรอาหรับ และครอบคลุมประเทศในเอเชียกลางและเอเชียใต้ โดยปกติแล้วความยาวจะไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตร แต่ชนิดย่อยแคสเปียนที่ใหญ่ที่สุด สามารถมีขนาดถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และมีน้ำหนักได้ถึง สาม กิโลกรัม ร่างขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยแถบข้างลำตัว และอาจมีสีเทา สีน้ำตาลอ่อนหรือสีเหลืองขึ้นอยู่กับอายุและถิ่นที่อยู่ของมันด้วย นี่คือวิถีชีวิตรายวันของกิ้งก่ามอนิเตอร์ที่ชอบสภาพกึ่งทะเลทรายและทะเลทราย ด้วยแสงแรกของดวงอาทิตย์ พวกมันจะออกจากที่พักพิงด้วยการเคลื่อนไหวจำกัด และอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น หลังจากนั้นก็จะออกค้นหาเหยื่อต่อไป กิ้งก่ามอนิเตอร์จะใช้ลิ้นที่แยกจากกันเพื่อค้นหาเป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งนำไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์อื่นๆที่สามารถกินเป็นอาหารได้ แม้แต่กิ้งก่าตัวนี้ก็สามารถกลายเป็นอาหารของนักล่าได้เช่นกัน ในกรณีที่เกิดอันตราย มันจะเข้าไปในรูแคบๆ และทิ้งหางที่แหลมคมไว้ด้านนอกเพื่อเป็นการป้องกันไข่ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่งขึ้น และนี่คือแหล่งโปรตีนที่ยอดเยี่ยมที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายใดๆ แต่เหยื่อที่ใหญ่กว่ามาก จะกลายเป็นอาหารอันโอชะที่แท้จริง ผู้ล่าจะไม่ปล่อยงูที่กำลังอาบแดดไปอย่างแน่นอน ถึงแม้งูจะสัมผัสได้ว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้ แต่มันก็ไม่น่าจะซ่อนตัวได้ทัน ความรู้สึกหิวจะไม่ทำให้นักล่าพลาดเป้าหมายดังกล่าว งูที่หมดทางหนีก็พองตัวเพื่อพยายามข่มขู่ แต่เทคนิคดังกล่าวไม่ได้ผลกับกิ้งก่าที่กล้าหาญ มันรีบคว้าเหยื่อและเริ่มส่ายหัวอย่างบ้าคลั่ง เพื่อจัดการกับคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว อาจดูเหมือนกิ้งก่ามอนิเตอร์มีขากรรไกรที่ไม่เป็นอันตราย แต่การตรวจสอบอย่างละเอียดยิ่งขึ้นพบว่า มันมีฟันหลังโค้งและแหลมคมอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งจะถูกแทนที่ด้วยอันใหม่เมื่อเสื่อมสภาพไป ดังนั้นจนกว่ากิ้งก่าจะคลายการยึดเกาะ จึงเป็นไปไม่ได้ที่เหยื่อจะหลบหนี การเคลื่อนไหวของเหยื่อไม่ทำให้นักล่าสับสน หลังจากใช้เวลาต่อสู้อันยาวนาน นักล่าก็นำเหยื่อไปยังสถานที่ที่เงียบสงบ แม้งูยังแสดงสัญญาณแห่งชีวิต แต่มันก็สามารถกลืนเข้าไปได้ทั้งตัว บางครั้งอาหารก็มีขนาดเท่ากับตัวนักล่าเองในหลายภูมิภาค อาณาเขตกิ้งก่ายักษ์อาจตัดกับอาณาเขตของงูเห่าอียิปต์ ซึ่งเป็นงูที่ค่อนข้างใหญ่และมีพิษที่ร้ายแรง ที่กินอาหารไม่เพียงแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ รวมถึงกิ้งก่าต่างๆ แม้กระทั่งงูขนาดใหญ่อีกด้วย กิ้งก่าทะเลทรายมีขนาดค่อนข้างใหญ่พอที่ตกเป็นเหยื่อ และไม่เกรงกลัวที่จะผ่านไป ดังนั้นมันจึงพร้อมที่จะวัดความแข็งแกร่งของมัน แม้จะเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่อันตรายเช่นนี้ กิ้งก่าทำได้เพียงรออย่างอดทนจนกว่าเหยื่อจะสงบ ขณะเดียวกัน แม้แต่สารพิษของงูที่ทรงพลัง ก็ไม่มีผลกระทบต่อกิ้งก่ายักษ์ ดังนั้นงูเห่าหรืองูพิษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งงูที่ไม่มีพิษ จึงไม่สามารถทำอันตรายต่อกิ้งก่าได้มากนัก กิ้งก่ามอนิเตอร์สามารถปีนต้นไม้ ขุดมันออกมาจากพื้นดิน หรือแม้กระทั่งไล่ล่าด้วยการว่ายน้ำ สำหรับนักล่าที่กระตือรือร้น มันจะเดินทางได้ไกลถึง สิบ กิโลเมตรเพื่อหาอาหาร ในช่วงบ่ายของฤดูร้อน ดวงอาทิตย์ที่แผดเผานั้นเป็นอันตรายแม้กระทั่งสัตว์เลือดเย็น ดังนั้น ยักษ์ใหญ่จึงต้องหลบภัยในหลุมหรือที่ร่มรื่นอื่นๆ กิ้งก่ามอนิเตอร์ทะเลทรายเป็นสัตว์ที่มีวิถีชีวิตสันโดษ มันไม่ชอบคู่แข่ง และไม่ชอบแบ่งปัน ถึงแม้จะตัวเล็กกว่าก็ตาม ในขณะเดียวกัน กิ้งก่ามอนิเตอร์รุ่นเยาว์ก็ควรระวังอยู่เสมอ เพราะมีโอกาสที่จะกลายเป็นอาหารของญาติที่ใหญ่กว่า และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ พวกมันจะต้องหลบหนีให้ไกลที่สุด กิ้งก่ามอนิเตอร์ทะเลทรายมีนิสัยค่อนข้างก้าวร้าว มันไม่หวาดกลัวแม้แต่มนุษย์ แทนที่จะหลบหนี มันกลับพองให้ใหญ่ขึ้นและขู่เสียงดัง และใช้หางของมันเองเป็นแส้ และเมื่อไม่ได้ผลเท่านั้น มันจึงตัดสินใจหลบหนีให้พ้นจากสายตา กิ้งก่ามอนิเตอร์ยังมีขาที่มีพละกำลังอย่างมาก มันสามารถวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิในทะเลทรายที่ซึ่งกิ้งก่ามอนิเตอร์อาศัยอยู่นั้น ขึ้นอยู่กับความผันผวนตามฤดูกาลอย่างรุนแรง เมื่อเริ่มมีอากาศหนาวเย็น มันก็จะเข้าสู่สภาวะจำศีล และผู้ที่เพิ่งฟักออกจากไข่เป็นครั้งแรก ก็จะใช้เวลาในฤดูหนาวในลักษณะเดียวกัน และพวกมันจะต้องออกจากที่พักเฉพาะในช่วงกลางฤดูใบไม้ผลิเท่านั้น กิ้งก่าตัวเล็กอาจตกเป็นเหยื่อของนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ งูต่างๆ หรือญาติของมันเอง แต่นักล่าที่โตเต็มวัยนั้นก็แทบไม่มีศัตรู อย่างไรก็ตาม การพัฒนาด้านเกษตรกรรม และการเติบโตของถิ่นฐาน ได้ทำลายถิ่นที่อยู่แม้แต่ในทะเลทราย โดยทั่วไปแล้ว ขนาดประชากรไม่ก่อให้เกิดความกังวลใดๆ แต่ในบางภูมิภาค ในไม่ช้านี้กิ้งก่ามอนิเตอร์อาจสูญเสียถิ่นอาศัยได้เช่นกัน ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ